การที่ผู้คนจะเบิกบุญได้ ต้องมีบุญบารมีที่แต่ละคนได้ทำสะสมเอาไว้ บุญคือพลังงานอย่างหนึ่ง ซึ่งละเอียด ประณีต และทรงพลังอย่างยิ่ง เป็นเครื่องชำระล้างใจให้ใสสะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส ห่างไกลจากกิเลส เครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย น่าเสียดายที่คนทั่วไปมองไม่เห็นบุญ จนบางคนไม่เชื่อว่าบุญมีจริง แต่ผู้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมขั้นสูงแล้ว สามารถเห็นบุญและบาปได้ ดังที่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้กล่าวยืนยันไว้ว่า บุญบาปมีจริงๆ อยู่ในตัวของเรานี้เอง ดังนี้ บุญเป็นดวงใสๆ ติดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์ บาปเป็นดวงดำ ติดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์เช่นกัน แม้เรายังไม่เห็นบุญ แต่เราก็สัมผัสกระแสบุญได้ เช่น เวลาทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา บุญจะหลั่งไหลมาสู่ใจเรา ทำให้เราสบายใจ จิตใจผ่องใส ความรู้สึกเหล่านี้คืออาการของบุญ ซึ่งเปรียบได้กับกระแสไฟฟ้าที่มองไม่เห็น แต่เวลาเปิดสวิตช์ก็จะมีกระแสไฟเข้าไปทำให้เครื่องไฟฟ้าทำงาน เกิดเป็นแสงสว่างในหลอดไฟ ความเย็นในตู้เย็นหรือความร้อนในเตารีดไฟฟ้าเป็นต้น เมื่อเราตรึกนึกถึงบุญ ดวงบุญจะผุดขึ้นมากลั่นตัวจนใสละเอียด แล้วตกศูนย์กลางกายมนุษย์ละเอียด ดวงบุญขยายใหญ่ขึ้น โตขึ้น ใสขึ้น กลั่นตัวจนใสละเอียด ก็ตกพรึบสู่ศูนย์กลางกายทิพย์ เป็นดวงกลมใสแจ่ม กลั่นกายใจให้ใสสว่างมากขึ้น เร็วแรง จนตกศูนย์กลางกายละเอียด แต่ละกายเช่นนี้จนถึงที่สุดแห่งธรรม ดูหยาบดูละเอียดว่าสะอาดนอกสะอาดใน บริสุทธิ์ในธาตุในธรรมไหม ถ้าไม่ให้อธิษฐานทุกวัน ให้บริสุทธิ์ในธาตุในธรรม ยิ่งอธิษฐานมากเท่าไหร่ บุญยิ่งเกิดขึ้นทุกวัน ยิ่งอยู่ในธรรม ใจยิ่งใส จะเข้าถึงความสุขสมบูรณ์บริบูรณ์ในธาตุในธรรม หลวงพ่อพูดเสมอว่า ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องกลัวว่าไม่เข้าถึงธรรม